สวัสดีครับคลิปนี้ตัดมาจากไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับ ไอแผ่นสังกะสีนะครับสังกะสีนี่นะที่แปะอยู่ในแผงวงจร ของ Strat นะครับ ไอแผงไอเนี้ยมันก็จะอยู่ในพวกถ้าเป็นของใหม่ก็จะเป็นพวก reissue ใน US นะฮะ พวก reissue 62อะไรพวกนี้ใน US แล้วก็หรือไม่ก็เป็นพวก Masterbuilt หรือกีตาร์รุ่นแพงๆหน่อยนะหรือก็ แต่ถ้าดั้งเดิม original ก็จะอยู่ใน อยู่ประมาณ6ประมาณยุค60ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในแต่ละช่วงปีก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป นะครับแล้วก็ ในสุดน่าจะ ถ้าไม่ผิดก็คือมันจะน่าจะหมดไปช่วงประมาณ69เราจะเริ่มใช้ฟลอยด์ นะครับทีนี้ มันก็เกิดมาจาก ความอยากรู้นะครับของพวกเราว่ามันจะมีผลต่อเสียงยังไงนะครับเพราะว่า ศิลปินที่เราชื่นชอบหลายๆคนก็มีการโมพวกนี้นะครับในการตัด ให้เหลือแค่เฉพาะ วงจรเฉยๆเอาแผ่นนี้ออกหรือบางคนก็ใส่ไปทั้งหมดหรืออะไรลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ว่า มันจะมีผลต่อเสียงกันยังไงกันนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝาก donate นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
มันสว่างไปนะ
ไลฟ์แล้วเหรอ เบาๆเลย
ไม่ต้องได้ ลองดูในมือถือดู อุ้ยเชี่ย
หยิบปิ๊กด้วย
เอาแล้วกันนะเฮ้ยคุณต้องบอกตะกอนนี้เนี่ยนะ
นี่1969ก็จะเป็นแผ่นอันนี้แหละเป็นแผ่นฟอยล์แปะอย่างนี้แหละ
เอ้ยอ๋อ6 เริ่มจาก69เลยป่ะหรือว่า
ไม่คือตัวนี้เริ่มตั้งแต่1959
อ่ะ
1959น่าจะอยู่ถึงประมาณ1964มั้ง64 65
จนถึง แต่มันเป็นแผ่นฟอยล์หรือเป็นสังกะสีเนี่ย
แผ่นฟอยล์
แผ่นฟอยล์นะ
อันนั้นแผ่นฟอยล์ใช่
เพราะมีรอยยับยับนะ
ใช่ยับ
แผ่นฟอยล์เหมือนปัจจุบันนะเด็กพูดถึง
ฟอยล์เหมือนปัจจุบันเดี๋ยวผมหา1954ให้ดูที่เป็น1954ถึง1958จะเป็นแผ่นสังกะสีเฉพาะ เห็นปะเฉพาะไอชุด volume selector เนี่ยเป็นแผ่นสังกะสีนะ ไม่ใช่ฟอยล์ เห็นไหม
เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่ามันมีผลต่อเสียงอะไรยังไงนะ
ก็เดี๋ยวเราที่เบนซ์บอกก็คือใช้แผ่นนี้นะครับแล้วก็ติดทั้งแผ่นแล้วก็เดี๋ยวเรามาจะตัดเหมือน1954ด้วย test
คือจุดสังเกตก่อนที่จะแบบก่อนที่จะลองเนี่ยคือจุดสังเกตก่อนก็คือผมสังเกตนะ ใครเล่นแบบดุดันแว้นแว้นดุดันสายซิ่งเนี่ยจะไม่ค่อยชอบไม่ใช้ซีวิเลไม่ใช้ลอรี่ไม่ใช้
อืม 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 อืม
ผมว่ามันน่าจะมีผลอะไร
อืม
เพราะว่ากีตาร์เขาเป็นยุคนั้นนะแต่เขาเอาออก ถูกป่ะ
เหมือนโมโมง
ใช่ไหมเขาออกเขาโมแล้วเขาออกแสดงว่าอาจจะซิ่งไม่ไปเดานะคือซิ่งไม่ไป
อ่ะ
ไอ้เชี่ยดีว่ะทำไมพูดทำไมพวกซีรีส์ไม่ใส่วะ แล้วกันนะลองเล่นเรื่อยๆกันมันอาจจะแบบเล่นเล่นเล่นแบบเล่น
เฮ้ยที่ไม่เลยวอร์ด
เล่นเล่นอ่ะมันอาจจะเล่นเร็วๆไม่ดีเล่นล็อกๆอ่ะ มันแห้งมันกดมันหัวมันดีแต่มันกด
ไอ
เนี่ยเวลาดีดแล้วมันเสียงหัวมันจะออก
อืม
แต่ผมว่ามันไอ้นี่มัน
หัวชัดแต่หางขาด
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้มันแบบบูบูหน่อย gain น้อย gain น้อยขึ้นสังเกตไหม clean เลยนะ clean เลยป่ะเพราะว่าป๋าไม่ได้ขยับอะไรใช่ป่ะ
ตอนแรกมันจะแตกๆหน่อย
เออมันจะมี gain ตอนนี้มันเหมือนกันว่าคือเสียงคมมันขึ้นมาแซงนิดนึง
อ่า อืม เดี๋ยวต้องไปย้อนดูเทป
มัน compress ขึ้น
จำเสียงเดิมไม่ได้ ไอ้คุณนะตือตือ
ผมจำได้
กีตาร์สยาม
มัน clean กว่า gain มันหายมันเหมือนไปปรับ gain มันเลยว่ะไม่ใช่ amp หลอดด้วยนะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเปิดช้าเปิดนี่เนี่ย
อืม
มันแห้งอ่ะ
แต่ตอนแรกเสียงเหมือนเบนซ์เปิดเสียงแตกอ่ะ
เออมันเหมือนอันนี้มันไม่
กลายเป็นคลีนคลีนหนาๆมา
เออแล้วพอใช่แล้วพอเราลดแล้วมันแห้งเหรอแล้วมันเชยนี่เอง
อืม อืม เฮ้ยแต่พวกหกกว่าก็มี character นี่นะ ถ้าเดิมๆอ่ะเบนซ์เคยฟังปะ
เออเดิมๆก็จะอาจจะประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
ของจอห์นเมเยอร์มีนี่ไหม
มีมี
ของจอห์นเมเยอร์มีใช่ไหม
มี
ตอนไอ้ Black One นะ
มีต้องมียังไงก็ต้องมี
อ๋อ
อืม
ใช่แต่มันก็แค่มีการ feeling ของสามทางแค่นั้นเอง
อืม
แค่นั้นเอง มันก็ถามว่าต่างกัน ว่าแต่ละจุดเด่นผมว่าถ้า polish มัน อุ่น มันมีความอุ่นกลมดูหล่อหล่อ
อืม
มันเหมือนกับ
ตอนนี้ <laughs> ดูรอ
ผมว่ามันดู น่าค้นหาเพราะมันใหม่
อืม
มันเหมือนมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นกีตาร์สองอ่ะหมายถึงว่า คือคุณมีกีตาร์ตัวเดียวเป็น PRS ไม่น่าจะดีอ่ะในความคิดเห็นส่วนตัวนะ
อืมอืม
มันหมายถึงว่ามันน่าจะแบบว่าโอเค
ไวเหลือเกิน
มาฟังก็คือตอนนี้เราปิดแค่ตรงนี้ถูกปะ
อ่ะ เราตัดอันนี้ออกแล้ว
ตัดแผ่นออก
อันนี้ขายนะครับ
ขายทุกอย่างแหละ
อืม
นะ
หรือยัง
ยังไม่ได้เสียบเลยไฟไอ้ ก็ไม่เปิด
อันไหนตัวแรกตัวหลัง
ตกขวาสุด
เฮ้ยยัง
จะโบโบะขึ้นไหมจะโบโบะกินแตกขึ้นไหมผมมาเหมือนเดิมเลยนะ
ปะ
เสียงแตกมากขึ้นแต่มันก็ยังแบบอย่างนี้นี่อยู่หน้าใหม่นะ
แม้แต่ก็ดีดีกว่าเต็มบัน ถ้า แต่กว่าเดิม
อะไรเดี๋ยวเล่นอีกก็ได้วะมันนะแต่ผมรู้แล้วแหละเผื่อไม่นี่กัน เกณฑ์ก็ยังน้อยอยู่